ดีค่ะ อันนี้ test จอ 32 นิ้วนะคะ IPS เนาะ อันนี้ test แบบ 4K นะคะ สีความคมชัดยังใสแจ๋วเหมือนเดิมนะคะ ใช้งานปกติเลย ยังไม่เห็น dot นะคะ ยังไม่เห็นเส้นเกิดขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะคะ ใช้งานปกติค่ะ ร่องรอยอาจจะมีบ้างนะคะ ในฐานจอขอบจอ หรือที่หน้าจอนะคะ หรือในจอนะคะ ตัวนี้จะมี ตำหนิตรงคราบสีขาวนะคะ สีขาวมันจะเป็นคราบดำนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่เราก็ขายตามสภาพนะคะ อันนี้เรากำลัง test dot ให้ดูอยู่นะคะ ว่าในจอไม่มี dot เนาะ จะมีเป็นคราบๆดำๆเฉยๆนะคะ ไม่มีเส้นไม่มี dot นะคะ อันนี้ใช้งานปกติเลยนะคะ นี่สีเทานะคะ อันนี้สีขาว เห็นไหมคะ มันจะเป็นคราบดำนิดนึงในจอนะคะ แต่ถ้าใช้สีใช้งานปกตินะคะ